พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์พล Official ครับ
ดีพี่น้องครับ แค่ถุงละ 40 บาทเท่านั้น
ฮอดงานแล้วครับพี่น้องครับน้องอุ๋งอิ๋งก็ฮอดแล้วนะครับ
ได้ทุกตุ๊กตาสาวน้อย
ตอนนี้ check sound อยู่
จะ สนุกกันนั่น
นะครับอยู่ลานจอดรถด้านหลังเวทีกว้างขวางเลยครับพี่น้องครับ
ครับก็จะมีบุญเด้อ พี่น้องสุรินทร์เขาใหญ่ไปกันแล้วกันทุกคนมาตั้งหน้าตั้งตา
นอครับนอ
มาร่วมทำบุญอยู่แล้ว
นี่เลยนะครับขอบคุณทางเจ้าภาพทางอำเภอศรีขอรภูมิทาง
เพราะฉะนั้นพี่น้องทาง สุรินทร์ ช่วยกันสนับสนุนและจะมีแม่บ้านนะครับ
บ้านจาน นะครับ
ผู้แม่บ้านนะครับ
ที่การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับพี่น้อง
พี่น้อง
อันนี้รถไอ้คำมอส พรคุณเดชเพชรบ้านแพงครับ
จากน้องฮักแพง
ปาดหม่องแต่งตัวพี่น้อง
ติดตามเศร้านะครับเนาะ
ปาด
เป็นผู้มีเสียง
มีฮอดรูปอีหลาหม่องแต่งตัวพี่น้อง
ก็เลยให้
นี่ปาดนี่ครับพี่น้องครับ
เชี่ยวคนละเป็นมายามพี่ยามน้องนะครับนี่เราจะว่าเปิด
<coughs>
รถสฟังผู้ปีให้สั้นบอกให้เบิ่งดี รถสะเบิ่งกันเด้อหน้าแลๆครับ
ถือว่า
บ่แลดอก อยู่
เซอร์ไพรส์อยู่นะครับที่เจอรูปน้องอยู่ที่รถพี่คำมอสนะครับ
แลเด้อ ยิ่งสิแล มันก็
พี่น้อง
สดใสขึ้นมาจักหน่อยอยู่
นะครับ
ยังจำได้ไหม
นี่แหละครับพี่น้อง
ผู้ชายหน้าตาเล่
เพิ่นว่า
เอกลักษณ์ตัว
รูปอีหลาอยู่ไสหม่องหันหมานเด้พี่น้อง
ไปได้กับน้องสาว เออ
นะครับ
ดี
หมอ
ดี
ก็ไม่ ก็บ่คิดว่าสิพ้อนะครับพี่น้องโอ้ตอนนี้อ้ายเพิ่นไป
ไม่ ร่อง บอกก็ รับพระเอก
check sound อยู่นะครับ พี่น้องครับ
โคราชล่ำมันเป็นยังไง
นี่ก็เป็นรถ ส่วนตัวนะครับ รถ แต่งหน้า รถสารพัด
ดีใจครับพี่น้องมาจากพี่น้องทางสุรินทร์นะครับมาจากพี่น้องทางศรีสะเกษเมื่อวานเรียนอยู่ที่อำเภอพยุนะครับอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษ
นึกเลยครับพี่น้องครับ นะครับ
เอาแล้วมันพยุหะคีรีไม่ใช่พยุหะคีรี
รถสารพัดประโยชน์เลยครับพี่น้อง
พยุ เอาเพลงอะไรจ๊ะ เนซ่า
นี่นะครับพี่น้อง
ไอ้ สิได้เรียนว่า เออ
งามหลาย รูปนี้งามหลายพี่น้อง คนก็เข้าใจเอาไปขยายมาเนาะครับพี่น้องครับ
เอาไปแล้วใช่ไหม
เอา
กุญแจรถ
สู้กันต่อไปครับพี่น้องเดี๋ยว ขึ้นคู่ก่อนพี่น้อง
พี่น้องที่
คู่นี่คือหมายถึงว่าเนินเลยครับ
ขับมาเมื่อสักครู่นี้นะครับด้านหลังมีคนเก็บแล้วใช่ไหมลูก
คู่หมายถึงเนิน ขึ้นมอก่อนนะครับ
แล้วลูก
ขึ้นมอนี่ก่อนนะครับ มอแปลว่าเนินนะฮะ
บนเวทีเลย
มอแปลว่าเนินครับ <laughs>
พี่น้องช่วยกันนะครับเป็นงานการกุศลด้วยนะครับฝั่งนี้จะมีอะไรจากกลุ่มแม่บ้านพ่อบ้านนะครับหรือแม่บ้านพี่บ้านนอก
โอ้ พี่น้อง ถึงแล้วนะครับ
ก็จะมี
ตึ๊บ
กุญแจด้านหลังลูกไปถามทางลูกหาไปให้เมื่อกี้ เอาฝากไว้ใช่ไหมครับ อ๋อตอนนี้อยู่ไหนกุญแจอยู่ไหน คนอะไรคนนึง แล้วว่าไปสื่อกับพ่อไปศึกษาลูกชายคน
สวัสดีน้องเบียร์ครับ กำลังหน้าแต่งเลยพี่น้อง
แต่งหน้า
เปิดเผยไปเรื่องนั้น
บ่
บ่ทันเปิด บ่เปิดดอก
จะได้ค่อยเปิด
ให้พี่น้องสงสัยเล่น
บอกให้เพิ่นได้ลุ้นเอาติล่ะ
ฮะ
บอกให้เพิ่นได้ลุ้นเอา
พี่น้องลุ้นเอาเด้อพี่น้อง
แม่น
ของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นโบแดง
ชิ้นใหญ่อีหลี
ชิ้นโบแดงใหญ่บักคักเนาะ ยินดีกับน้องเบียร์ด้วยนะครับ คือเพิ่นว่าหั่นล่ะ คือน้องเบียร์โพสต์แล้วพี่น้อง แม่ลาวซื้อโอ่งให้แล้วว่าติ
แม่น
แม่ลาวซื้อโอ่งให้แล้ว
แต่ตักน้ำใส่ให้มันเต็ม
แม่ลาวซื้อโอ่งให้แล้วก็ให้ฝนตกใส่เด้อ
เอ้ย ฝนตกใส่กันดีเด้อ บ่ต้อง
เห็นบ่ เฮ้ย เฮาก็เฮ็ดฮังรินเอาเอง
ข่อยจะมักลมแล้วเด้
เฮาก็เฮ็ดฮังรินแล้วก็ให้มันไหล ให้มันเต็มเร็ว
ๆ มีฝนเทียมบ่ ฝนเทียมก็ได้เด้
ฝนเทียมนี่มันก็ต้องใช้เงินหลายเติบ
แม่นบ่
ก็ซั่น เพราะฉะนั้นให้มันตกเอาเอง
เออ ตกเองก็ได้
<laughs> ยินดีกับน้องด้วยนะครับ ของขวัญชิ้นใหญ่มากๆ เลยนะครับ เอาสู้ต่อไป สู้ต่อไป ไปพี่น้องไปหาย่างเล่น ว่าหันพ้อของดีรถไอ้คำมอส พ่อขุนเดช
ของดีอะ
รูปอีหล่า <laughs> บักใหญ่เลย เจินเทินเลย
เอาเถอะ
เออ อยู่เทิงรถเพิ่น เออ เห็นแล้วก็ดีใจนะ ภูมิใจนำ เออ หมายแบบว่า เหมือนเอาน้องเป็นไอดอลแหม เหมือนแบบว่า ฝ่าฟันอุปสรรคมาหลายจั่งซี้แหม เออ เหมือนแบบว่านักสู้
นักสู้
นักสู้ ศิลปินนักสู้นะฮะ เอ้า ขอบคุณน้องเบียร์ครับ ไปย่างต่อพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีน้องปอมแปมนะครับ ปาด
เพลงนี้ลิขสิทธิ์เลยเนี่ย
เอา มันบ่ได้ยินดอก ได้ยินแต่เสียงจักรพันธ์กับน้องปอมแปมนะครับพี่น้อง อีหลี ขอให้ได้ยินแต่เสียงจักรพันธ์กับปอมแปมเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าไปใส่
ฮะ เราจะเข้าเต้นครับ
เต้นอยู่ไหน
ดอกแคที่อ้ายลืม
เล่นเท้าน้ำตาเฮาไปเถอะ
นี่พี่น้อง จะขึ้นโชว์แรกนะครับ นี่เลยครับลำเพลินไอดอลโชว์
โชว์แหลกพี่น้องคะ เพื่อเฝ้าก็
โอเค เอาสู้ๆนะครับ
เฝ้า ครับ
เนื้อปากพี่น้อง เนื้อปาก <laughs> เอ็ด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 เออ ตอนนี้หลังเวทีกำลังคึกคักพี่น้อง เพราะว่าเทิงเวทีร้องเพลงกันนะ แดนเซอร์ก็เตรียมพร้อมกันแล้วนะครับ เอากล้องจะเป็นมั่วๆจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เสร็จแล้ว นะฮะ เดี๋ยวไปทักทายน้องปายนะครับ สวัสดีน้องปายครับ สวัสดีน้องปายครับ อุ้ย น้องปายวะนี่
ไปค่ะ ไปตัวเด็ด
<laughs> น้องปายเวอร์นะฮะอันนี้ น้องปายเวอร์นะฮะ พี่น้องกำลังตีเส้นทางลาดยางอยู่ครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง กำลังได้แปลวพี่น้อง
ไม่ได้แล้ว
มาทางพี่ครับ นี่ อันนี้ปลายของแท้ครับ โอ้โห สวัสดีครับ ได้มาแล้วบักยาง อันนี้ลูก
มันเละอะ
อันนี้ยางนะครับ หรือว่าไม้ยาง หรือว่ายางเครือนะครับ ยางเครือนะครับ ต้นมัน น้องจะไม่มีต้นนะครับ น้องจะเป็นเหมือน เครือบักผีพวนนะครับ น้องจะเป็นเหมือน ต้นน้องจะเป็นเหมือนเครือบักผีพวนนะครับ ต้นน้องจะประมาณ เครือน้องจะประมาณเท่าขานะครับ ถ้าใหญ่ใหญ่มากๆจะประมาณเท่าขานะครับ เครือน้อง น้องจะเลื้อยไปตามต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ เลื้อยไปตามต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะครับ พี่น้องครับ อันนี้คือ ไม้ยางป่าหรือว่ายางเครือนะครับบ้านเฮาเอิ้น ภาคอีสานเฮาเอิ้นบักยางพี่น้อง บักยางนะครับ พอมาไทยแล้วก็สิได้กินจักลูกหนึ่งเด้เนาะ เออเนาะ
เมื่อวานอะแม่เอามาแบ่ง
โอ้โอ้ เมื่อวานเอาไปให้ยาย มันหล่นแหม
โอ้ยเนาะ
มันหล่นต้น
ไหนไหน
หล่นจากต้น
ไหนต้น
ต้นมันอยู่นี่แหละ ข้างบนนี่แหละ <laughs> เออ เอา สู้ๆนะคะ วันนี้ที่สุรินทร์นะครับ พี่น้องครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานชาวสุขุมสุคนครับ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย